ได้ละไอ้
อันนี้เป็นเส้นเดียวนะครับ 1 จังหวัด 1 ถนน
ครับ
นะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรตินะครับ ที่หอประชุมเทศบาลเมืองบึงกาฬอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดบึงกาฬนะครับร่วมกับเทศบาลเมืองบึงกาฬ ได้จัดให้มีพิธีแสดงความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนนะครับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในเขตเทศบาลเมืองบึงกาฬ เพื่อลงมตินำสายไฟลงใต้ดิน
ครับ
ตามโครงการ 1 จังหวัด 1 ถนนเพื่อเฉลิมพระเกียรตินะครับ โดยนายสนิทขาวสะอาดผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเพิ่นมอบหมายให้กับ นายธีรพลขุนพานเพิงนะครับนายอำเภอเมืองบึงกาฬ เพิ่นเป็นประธานลง ประชามติในครั้งนี้นะครับก็มีนายพงศิษฐ์โสภาวัฒน์นะครับแล้วก็เพิ่นเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายวิศวกรรมและบริการไฟการไฟฟ้าเขต1ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ นายมนตรีบุญศรีผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดบึงกาฬ
ครับ
นายราชันวนาพรหม นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองบึงกาฬและก็คณะให้การต้อนรับนะครับ นายมนตรีบุญศรีนะครับผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดบึงกาฬนะครับเพิ่นบอกว่า ทางการไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคนะครับจะได้ดำเนินการก่อสร้างและก็ปรับปรุงระบบไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดินเด้ตามโครงการ 1 จังหวัด 1 ถนนเพื่อเฉลิมพระเกียรตินะครับเส้นทางจากแยก โรงเรียนอนุบาลบึงกาฬ
ครับ
วิสิตอำนวยสินนะครับไปจนถึงหน้าบ้านพักตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬ
ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬให้เป็นตัวแทนในการเข้า ร่วมในกิจกรรมรับฟังความคิดเห็นของประชาชน ตามโครงการปรับปรุงระบบไฟฟ้า เป็นเคเบิลใต้ดิน 1 จังหวัด 1 ถนนเพื่อเฉลิมพระเกียรติ ของจังหวัดบึงกาฬในครั้งนี้นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดบึงกาฬนะครับ ที่ได้ผลักดันนะครับและจัดสรรงบประมาณ และก็คัดเลือก พื้นที่ของเทศบาลเมืองบึงกาฬ เป็นต้นแบบ นะครับเรียกว่าเป็นต้นแบบนำร่อง ในเขตของพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ ซึ่งท่านจะได้ฟังคำเขากล่าวรายงานไปแล้วนะครับว่า ในส่วนของบึงกาฬเอง ในพื้นที่ถนนหน้าเทศบาลหรือที่เรียกถนนใหม่ว่าถนนข้าวเม่าหรือถนนชาญศิลป์เดิมนั้นนะครับ อนาคตข้างหน้าเรากำหนดไว้เป็นแลนด์มาร์คซึ่งทุกคนก็รับทราบกันดี ประกอบกับถ้าเราได้โครงการนี้มานะครับเราจะทำให้ถนนเรามีความสวยงามเพิ่มมากขึ้น
นะครับโดยใส่งบประมาณทั้งสิ้นนะครับ27 ล้าน 257,700 บาทนะครับ ระยะเวลาในการดำเนินงาน
ครับ
ก่อสร้างก็อยู่ที่ 300 มื้อตั๊ว
ครับ
ทำแล้วเสร็จก็ โอ้ เกือบปีได้นี่ เพราะว่าปีหนึ่ง 365 วันเนาะอันนี้ก็เกือบปีนะครับ
ครับ
300 วันนะครับ ตีไปปีถ้าไป
เกือบปีเนาะ
นะครับ เกือบปีพุ้นละ นะครับ โดยนะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นะครับ ด้านนายธีรพล ขุนพานเพิง นายอำเภอเพิ่นกล่าวนะครับว่านับว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดบึงกาฬได้จัดสรรงบประมาณ เพื่อการปรับปรุงนำสายไฟนี่ลงมาเก็บไว้ใต้ดินนะครับ ในถนนข้าวเม่าริมโขงนี่ล่ะ
ครับ
เพื่อความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็สร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนที่ ซึ่งเป็นเฟสแรกเพิ่นว่านะครับ เป็นเฟสแรกเลยนะครับ แล้วก็สิมีเฟสที่ 2 อีกนะครับ ตามมานะครับ โดยการใช้งบประมาณอยู่ที่ 50 ล้านบาทตั๊ว เพิ่นว่านะครับ จึงนะครับขอฝากพี่น้องให้ความร่วมมือนะครับ แสดงความคิดเห็นในการแสดงประชามติในมื้อนี้ด้วยกันทุกคนเพิ่นว่า
ครับ
นะครับ ก็ดีตั๊วนะครับ เฮ็ดปานประเทศดูไบพุ้นเด้บัดนี้
พุ้นแล้วครับ คือจั่งเมืองนอกแล้วพี่น้อง
บ่มีเสาไฟเด้ บ่มีสายไฟระยงระยางไป
ขึ้นมาก็เป็นแสงไฟออกมา
ขึ้นมาก็เป็นเสาไฟตั้ง
ครับ
มีแต่ไฟฟ้า แม่น แต่ว่าบ่มีสายไฟอันไปแล่นอยู่นำอากาศ เห็นบ่
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร V1 Herb สอบถามโทร 085 647 1234